ผ่านเลย
อ๋อตอนนั้นนี่เริ่มคีบคีบแทงเข่าได้ตอนนั้นเก็บเก็บเอ่อแข้งซ้ายเขาได้ด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ ครับครับ
อืม
เป็นเพราะความใหญ่เราไหมที่ทำให้ได้รับชัยชนะ
ก็มีส่วนครับมีส่วน
ไฟไฟนี้กับไฟที่แล้วเนี่ยมันมันมันต่างกันยังไง
แต่ ไฟที่แล้วที่แพ้เหรอครับ
เออที่ที่เราที่เราชกกับเขาอะ
อ๋อก็เหมือนเหมือนกันครับรูปแบบเดิม
รูปแบบเดิมเลยใช่ไหม
ครับ
อืม
สภาพร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้างครับเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ วันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับแต่ ที่ไปสะดุดไฟก่อนมันมีเหตุจริงๆครับผม
อืม
อืมครับผม
ก็ไม่พูดดีกว่าครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วน้ำหนักที่ดีที่สุดของเรา กับฟอร์มที่กลับเริ่มกลับมาแล้วแบบนี้
ก็ ร้อยสี่สองเนี่ยครับผม
มีมี
ร้อยสี่สองผมก็ มีแรงฮึดมีแรงอะไรครับ
แล้วมีมีในใจบ้างไหมอยากเจอใครอยากแก้มือใคร
ไม่ไม่ดีกว่าครับก็เป็นหน้าที่ของ เสียโบ๊ทเสียน้องแล้วก็ทีมงานเพชรยินดีดีกว่า
กับหนึ่งล้านเล็กที่เราเคยแพ้ชนะคนละครั้งมีโอกาสที่จะเจอกันภาคสามไหมครับ
ก็ถ้า แล้วแต่โปรโมเตอร์เห็นสมควรครับผมยินดีชกกับทุกคนครับแล้วก็เต็มที่ด้วยครับ
พิกัดเท่าไหร่ที่ว่าชกได้ดีที่สุด
ก็ร้อยสี่สองครับน้ำหนักที่
ร้อยสี่สิบสองพิกัดนี้
ที่ถนัดนะครับ
อ่าครับผม อ่ะมีมีตั้งเป้าอะไรไว้ในอนาคตไหม
ก็ เป้าไม่มีครับแต่จะทำให้ดีที่สุดในทุกไฟครับผมเพราะว่า
ไม่มี อ๋อแต่แต่ละไฟแต่ละไฟเนาะ
ก็หวังจะเก็บตังค์นะครับผม
อืมเก็บตังค์ไปไหนฮะ
ก็ <laughs> ให้ภรรยาครับผม
อ๋อ
ครับก็ให้ลูกด้วยครับ
วันนี้วันนี้ได้ฉีดเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ครับ
เออเออ
เห็นบอกว่า หนึ่งแสนบาทครับ
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนบาท
จากใครบ้างฮะจากใครบ้าง
เสีย
เสียจี้เสียจี้
เสียทีแล้วอ๋อเสียแบงก์ก็เสีย
อ่า อ่า
วิเสียอะไร
อ๋อเสียแบงค์เสียแบงค์เสียแบงค์มาเด็กเจ็ดแปดเก้าแล้ว
อืม
เสียอะไรก็แล้วแต่ขอต้องขอขอบคุณเลย
ก็เสียจีอ่า
ครับใช่ครับ
อ่า
ชัยชนะไฟนี้แล้วก็เงินอาชีพอยากมอบให้ใครครับ
ก็ ชัยชนะก็มอบให้พ่อรันแล้วก็ค่ายมวยดาบรันสารคามทุกคนแล้วก็
อ่า ครับผม
ลูกพี่ครับเทรนเนอร์
อ่
อืม
อันคงเจียมที่
า ออฟออฟออฟ
อยู่คู่กันมาหลายปีแล้วครับ
อ่า เอาฝากฝากฝาก
อันครับเพราะว่าออฟอยู่ เอฟ เอกรุ๊ปครับเป็นคู่แฝดกัน
อ่าอ่าออฟออฟออฟพูดกัน
ครับพี่อันนิดนึงเป็นไงครับที่อยู่คู่กันมานานครับ
อ่าพี่อันเป็นไง พอใจผลงานไหม
อย่างที่
ไฟต์ที่สี่แล้ว
เราชนะเท่าไหร่ครับผม
แพ้สามชนะหนึ่ง
โอ้แพ้สามชนะหนึ่ง
ครับ
เราไปพลาดช่วงไหนครับเพชรพนมรุ้ง
ช่วงยกสี่ครับ
ยกสี่
เขาเขาเขาเก็บซ้ายได้
เขา ลงนิดนึงครับเขาเก็บซ้ายเขาเล่นเต็มที่เขาอัด
อืม
ครับผม
ไปอัดไปแล้วโยนไปโยนไปเข้ามา
ครับ
เราเรามีลูกไหนต้องปรับปรุงบ้างไฟนี้
ก็อยู่ที่จังหวะครับผม
จังหวะนะ
ครับ วันนี้ก็จังหวะไม่ไม่ค่อยถึงกัน
ถือว่าพลาดนิดหน่อย อืม
เกมวันนี้มันมันเป็นยังไงมันมันบีบเรายังไงบ้างนะ
ก็เขาเขาเขาใหญ่ครับเขาก็เดินอัดมา
อ๋อ
เขาต่อยถูกทรงกันเนาะ
เรื่อยๆ ครับผมต่อยทุกทรงแล้วก็
อ๋อ
เขาเก็บซ้ายเราได้เป็นปัญหา
เออ ครับแต่ช่วงแรกเนี่ยคิดว่าน่าจะ
เตะเข้าดีอยู่เลย
ครับผมแรกๆก็ได้อยู่ครับ
อ๋อ
พอยกสี่เตะไม่เข้าเกมก็เปลี่ยน
แก้เกมมาดีด้วยนะ
อืมอืมอ่ะมีโอกาสเนี่ยอยากจะเจอใหม่อีกไหมหรือไง
ครับผม ก็ชกน่าจะก่อนครับก็น่าจะไปต่อยต่างประเทศก่อน
อ๋อไปต่อยไปต่อยรายการอะไร
ของกอรี่ครับ กอรี่คิกบ็อกซิ่ง
อ๋อครับผมเอาฝากแฟนบอลติดตามหน่อย
ก็ขอโทษแฟนมวยนะครับที่ทำให้ผิดหวังวันนี้ครับก็
อ่ะ
ไฟต์หน้าก็ขอแก้ตัวใหม่ครับก็ติดตามเป็นกำลังกำลังใจให้ผมนะครับจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับครับ เอาละครับขอบคุณมากครับเอาเป็นกำลังใจให้